สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมลูกวัวนะครับ คลอดได้ประมาณ ห้าวันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ SM หกศูนย์เจ็ด นะครับ หรือว่าเจ้าตู้เย็นนะครับ เป็นบาร์มันนะครับ เป็นลูกบาร์มัน แม่ของเขาเป็น ลูกผสม ติดเล่นิดๆเล่บ้านๆผอมหน่อยครับช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปชม ความงามนะครับของลูกเขานะครับ นี่ก็เป็นแก๊งเด็ก แก๊งเด็กน้อย แก๊งเด็กน้อยทั้งหลายนะครับ นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูลูกบาร์มันนะครับ นี่นะครับ เริ่มกินดินเป็นแล้วนะครับ ใส่บาร์มันเพื่อปรับโครงสร้างนะครับแม่เขาเล็กอยู่นะครับ สะดือสวยด้วยนะครับชีสสวย ลูกอ่ะ นี่นะครับ เพศเมียนะครับ เป็นลูกของเจ้าตู้เย็นนะครับ กำลังน่ารักนะครับ เชื่องด้วยนะครับ <coughs> ชื่อน้องน้ำแข็งนะครับชื่อน้องน้ำแข็ง ได้ห้าวันนะครับเกิด แม่เขาเป็นชาโลเล่นะครับ ติดเป็นวัวติดชาโลเล่นิดๆครับ ดูโครงสร้างยังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเราเลย ใส่บาร์มันนะครับเพื่อปรับโครงสร้างเขานะครับ ตัวที่สิบนะครับ ของเด็กๆชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ดูหลังนะครับ น้ำแข็ง ดีเลยนะครับ เพศเมียครับ ได้ต่อยอดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลูกชุดเด็กๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พามาชม ลูกวัวบราหมันนะครับ วัวลูกผสมบราหมัน มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ